พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี เวลานี้ เรามาประชุมกัน ก็เพื่อที่จะฝึกฝน จิตดวงนี้แหละให้ สงบ ให้รู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้แล้ว <coughs> ธรรมของจริงที่ เราจำเป็นต้องรู้ ทุกคน ถ้าไม่รู้ธรรมของจริง ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เมื่อไม่รู้ธรรมของจริง จิตใจมันก็ติดอยู่แต่ ของไม่จริง เมื่อติดอยู่ของไม่จริงแล้ว มันก็จึงได้เล่ร่อนไป ในวัฏสงสารนี่แหละ ธรรมของไม่จริง ได้แก่โลกียธรรมทั้งหมด ล้วนแต่ มีความเกิดขึ้น เป็นเบื้องต้น แล้วก็แปรปรวนในท่ามกลาง แตกดับในที่สุด อัตภาพร่างกายทุกส่วน อันนี้ก็เป็นธรรมส่วนโลกี คือหมายความว่ามันบังเกิดขึ้นอยู่ในโลกอันนี้ อาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนี่ อาศัยธาตุของมารดาบิดา แต่มี บุญกุศล ที่ตนได้ทำมาแต่ก่อนนู้น มา ตกแต่ง อวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆให้ เช่นตกแต่งตาหูจมูกลิ้น กาย อวัยวะน้อยใหญ่ ของร่างกายต่างๆหมู่นี้ ก็ล้วนแต่บุญกุศล ตกแต่งให้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าบาปตกแต่งให้แล้ว ก็จะไม่สมบูรณ์แบบ จะมีการบกพร่อง ตาบอดมาแต่กำเนิด หูหนวกมาแต่กำเนิดบ้าง ขาด้วนแขนด้วนมาแต่กำเนิดบ้าง เป็นต้นเหล่านี้แหละ พูดถึงทางด้านจิตใจ จิตใจก็ไม่สมประกอบ เป็นคนมีใจวิปริต เห็นผิดเป็นชอบไปต่างๆนานา หรือที่ท่านกล่าวว่าเป็นใบ้เป็นบ้าหมู่นั้นนะ เพราะ โทษที่ ดื่มเหล้าเมาสุรา กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของเสพติด ให้โทษต่างๆหมู่นี้ มันเป็นกรรมอันหนึ่ง เพราะคนเราอยู่ดีๆ ไม่ชอบ อยากจะทำตัวให้เป็น คนวิปริต ไปจากปกติเดิม ถ้าว่าภาษา ของคนทั่วๆไปก็เรียกว่าชอบทำตนให้เป็นบ้านั่นเองแหละ เมื่อเป็นเช่นนี้กรรมมันก็ต้องแต่งให้แหละ พอเกิดมาเป็นคนนี่มันก็ต้อง กรรมนั่นตามมาแต่งให้ กลายเป็นคนบ้าใบ้ เสียจริตผิดมนุษย์ธรรมดาไป มีอยู่ถมไปในโลกนี้นะ นี่เรียกว่าบาปตกแต่ง เราก็เห็นกันอยู่ดาษดื่นนะ เพราะฉะนั้น จะไปปฏิเสธว่าบาปไม่มีอย่างไรอ่ะ มันก็สมเหตุสมผลอยู่นี่ เรื่องความเป็นใบ้เป็นบ้าต่างๆหมู่นี้นะ มันก็เข้ากันได้กับ คนดื่มเหล้าแล้วเมาจนไม่รู้ตัว แสดงบทบาทอะไรออกไปก็ไม่รู้ตัวเลยนั่น การที่ คนเราได้อัตภาพร่างกาย มาสมบูรณ์ ทั้งร่างกายอวัยวะ น้อยใหญ่ต่างๆนี้ก็ไม่บกพร่อง ทางจิตใจก็ดี หมู่นี้นับว่าเป็นบุญญาลาภ ของคนเราแล้ว เพราะฉะนั้นคือควรที่จะ ตั้งอกตั้งใจ ทำคุณงามความดี เพิ่มเติมไว้ให้มากไว้ เพราะบุญกุศลที่ทำมานั้นมันมีขอบเขตจำกัด ก็พูดง่ายๆว่ามันก็อำนวยผลให้ได้ ชั่วชีวิตหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าผู้ใดมีบุญน้อย ติดตามมา อายุก็ยังไม่ไปถึงอายุไข ก็แตกดับทำลายไปก่อนเพราะบุญหมดลง ผู้ใดมีบุญมาก ก็อาจจะมีอายุยืนกว่าอายุไข ไปก็ได้ เพราะบุญมันมาก มีอยู่ในโลกนี้ คนที่อายุยืนกว่าอายุไข เช่น คนสมัยนี้อายุ อยู่ในขอบเขต75 ปีเป็นอายุไข ผู้อยู่เลย75 ปีไปก็ชื่อว่า เป็นผู้มีอายุยืน แล้วก็เป็นผู้มีบุญมาก สำหรับคนสมัยนี้นะ แต่ว่าบางยุคบางสมัย เพื่อนก็มีอายุยืนมากทีเดียว สมัยที่ท่านเรียกว่าสังวัตกัป แปลว่ากัปที่ เจริญ กัปที่คนมีอายุ วรรณะสุขะพละเจริญ มาก เช่นมีอายุยืนตั้งหมื่นปีขึ้นไป ถึงแสนปีถึงหลายแสนปีก็มี เนี่ยอายุของมนุษย์เรานี่ ไม่ใช่มันอยู่คงที่ นี่เป็นเครื่องสอแสดง ให้เรารู้แล้วว่า อัตภาพร่างกายนี่อาศัยบุญบาปเป็นเครื่องตกแต่ง ให้จริงๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ คงไม่ผิดแน่เลย ทีนี้ผู้มีอัตภาพร่างกายสมบูรณ์ มีจิตใจดี อย่างนี้แล้ว ก็นับว่าเป็นผู้มีบุญมากพอสมควร พอที่จะ ประพฤติปฏิบัติธรรม ชำระกิเลสตัณหาอันมีอยู่ในใจนี่ ให้น้อยเบาบางหรือหมดไปสิ้นไป ได้อยู่ ผู้ที่ เคยลุ่มหลงทำบาปมา พอมารู้ตัวเข้าไปแล้วว่าบาปนั้นนำนวยผลให้เป็นทุกข์ เช่นนี้ ก็ยังไม่สายเกินไป ที่จะมาคิดละเว้นบาปอกุศล ต่างๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้นั่นน่ะ อันสิ่งใดที่พระองค์เจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้ สิ่งนั้นแหละ มันมีโทษอยู่ในตัวของมัน ผู้ใดล่วงเกินไปมันก็เป็นบาปเป็นโทษ เช่นอย่างการฆ่าสัตว์เป็นต้นตลอดถึงดื่มสุราเมรัยหมู่นี้นะ พระองค์เจ้ารู้แจ้งแล้วว่า ถ้าผู้ใดทำกรรมเหล่านี้ลงไปแล้วเป็นบาปเป็นโทษจริงๆทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่ง เหตุนั้นจึงได้ทรงบัญญัติห้ามไว้ แต่พุทธบัญญัติเหล่านี้ มันไม่มีการลงโทษกัน ในปัจจุบันนี้เหมือนอย่างไอ้ กฎหมายบ้านเมือง กฎหมายบ้านเมืองนั่น เขา ปรับโทษไว้ในตัวเลย ปรับโทษในปัจจุบันนี้แหละ เช่นติดคุกติดตาราง หรือว่าถูกปรับไหม อย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่า บุคคลผู้ไปล่วงกฎหมายบ้านเมือง ผู้ล่วง พุทธบัญญัติ ดังกล่าวมานี้ ถ้าหากว่า มันไปตรงกันกับกฎหมายบ้านเมืองมาตราไหน ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องเอาโทษ ได้ ถ้ามันไม่ไปตรงกับข้อกฎหมายของบ้านเมือง แล้วอย่างนี้นี่ ทางบ้านเมืองก็ไม่เอาโทษ นี่แหละคนมันชะล่าใจ เห็นว่า ทำลงไปแล้ว ก็ไม่เห็นมีใครมาจับกุม ฟ้องร้องติดคุกติดตารางอะไร อย่างนี้ล่ะเห็นเมื่อเป็นเช่นนี้มันจะเป็นบาปมาแต่ไหนเพราะว่าการทำบาปกรรมความชั่วนี่ ไม่เกี่ยวกับภายนอก ที่จะมาลงโทษให้ ก็มีเกี่ยวกับภายนอกก็มีต้องให้เข้าใจทั้งสองทาง ดังชี้แจงมานี่แหละ ถ้าไม่ขัดต่อกฎหมายแล้วแต่มันก็ขัดต่อ ศีลต่อวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ เนี่ย ดังนั้นผู้ใด ทำลงไปแล้ว มันก็มีโทษอยู่ในตัวเลย แต่ว่าโทษนั้นมันหัก ยังให้ผลในปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ก่อน ถ้าให้ผล ก็เพียงแค่ คนทั้งหลายรังเกียจ คนผู้ดีทั้งหลาย เขารังเกียจ เท่านั้นเองเนี่ย แต่ว่าจะให้โทษหนักไปกว่านั้น มันเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่า อัตภาพร่างกายนี่มันมีบุญกรรม อุปถัมภ์บำรุงไว้ บุญที่เขาทำมาแต่ก่อนโน่นนะ ตามรักษา อัตภาพร่างกายอันนี้ไว้ ดังนั้นบาปที่บุคคลทำ ในปัจจุบันนี้จึงให้ผลในปัจจุบันนี้ไม่ได้ก่อน มันจะก้าวก่ายกันไม่ได้ มันต้องรอจังหวะ ให้ บุญกุศลแต่หนหลังที่มันมาอุปถัมภ์ บำรุงร่างกายอันนี้อยู่นี่หมดอายุลง เมื่อใดแล้ว บาปอกุศลนั่นมันก็จะให้ผลได้ ทันทีเลย นี่ต้องให้เข้าใจไว้ให้มันชัดๆข้อนี้นะ ผู้นับถือพระพุทธศาสนานี่ เดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดไปจากความเป็นจริง อันนี้ต้องพิจารณาให้มันเห็น ท่านผู้พิจารณาเห็นอย่างนี้ท่านจึงกลัวบาป จึงไม่ทำบาปกันนะหาทางเว้น ผู้ที่คิดว่า ถ้าอยู่ครองเรือนนี่ จะงดเว้นจากบาปไม่ได้ เช่นนี้ก็ต้องออกบวชไป พอออกบวชไปแล้วทำตนเป็นผู้มักน้อยสันโดษ แล้วเช่นนี้มันก็ไม่ได้ทำบาปแล้ว เที่ยวภิกขาจารไป ใครมีศรัทธาก็ใส่ให้ ได้อาหารมาอย่างไร เร็วก็ดีหรือประณีตก็ดี ก็พิจารณาขบฉันไป ตามมีตามได้ อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำบาปอะไร นี่ เพราะฉะนั้น <coughs> พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าการบรรพชาอุปสมบทนี่นะ มันเป็นอุบาย เว้นจาก การเบียดเบียนกัน นั่นแหละ <coughs> ในสัปปุริสบัญญัติ ที่มีอยู่ในธรรมวิภาคนั้นนะ ก็ เราก็ต้องเข้าใจกันไว้อย่างนี้แหละ วิถีชีวิตของคนเรานี่นะ ที่มันเป็นลุ่มๆดอนๆอย่างนี้เพราะอะไรเล่า นี่ ก็เพราะว่า ตั้งแต่ชาติก่อนนู้นก็มัวเมาประมาท อันผู้ที่ ถึงซึ่งความวิบัติดังกล่าวมานั่นนะ แต่ชาติก่อนโน้นก็มัวเมาประมาท ไม่เพียรพยายามละกรรมมันชั่ว ไม่เพียรพยายามทำกรรมมันดี ด้วยกายวาจาใจ ไม่ฝึกใจของตนให้ ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี ไปตั้งมั่นอยู่ในความชั่วนู่นอย่างนี้ กรรมชั่วนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามมา แต่ว่าคนเรานั้นมันก็ไม่ได้ทำชั่วทั้งหมดหรอก ดีมันก็ทำความดีนั่นแหละนำให้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่นะ ในบัดนี้ ความชั่วคือบาปมันก็แฝงมาด้วยบัดนี้นะ บาปนั่นเมื่อมันได้โอกาสเวลาไหนมันก็ให้ผลเวลานั้น ก็ทำให้ชีวิตนี้ ถึงซึ่งความวิบัติลงไป ไม่เจริญรุ่งเรืองอยู่ได้ นี่ เรื่องกรรมให้ผลนี่นะ มันไม่ก้าวก่ายกัน ขอให้ผู้ฟังทั้งหลายได้พิจารณา ให้เข้าใจได้ ไม่เช่นนั้นแล้ว ผู้ นับถือพระพุทธศาสนาทั้งหลาย ก็จะไม่มั่นคง เดี๋ยว เมื่อตนทำบุญกุศลไปในชาตินี้นะ ทำเอาซะมากมาย แล้วไปหน่อยเมื่อเกิดความวิบัติขึ้น บางทีก็ไฟไหม้บ้านบางทีก็น้ำท่วมบ่ ถ้าไม่เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติภายนอก ก็เกี่ยวกับความเป็นอยู่ในร่างกายสังขารอันนี้ มีโรคภัยเบียดเบียนอย่างร้ายแรง รักษาอย่างไรก็ไม่หาย นั่นเรียกว่า ถึงคราวบาปอกุศลกรรมมันให้ผล มันก็เป็นอย่างนั้น มีอยู่ดาดดื่นในโลกนี้นะ ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้ จึงเบื่อหน่ายต่อการทำความชั่ว ต่างๆจึงได้เว้นจากกรรมชั่วต่างๆเหล่านั้น บัดนี้ท่านผู้ที่ เป็นผู้มีชีวิตสม่ำเสมอ เกิดมาในชาตินี้นะ อัตภาพร่างกายสมบูรณ์ จิตใจก็ดีแล้วทั้งที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้ยินได้ฟังคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็รู้บาปรู้บุญคุณโทษขึ้นมาทันที เนี่ยเพียรละบาปออกไป หรือว่า เพียรสำรวมระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน เพียรพยายามสั่งสมบุญกุศลให้บังเกิดขึ้น อันนี้ก็เพราะแต่ชาติก่อนนั้นได้ฝึกฝนอบรมจิตตนมา นี่ต้องระลึกให้ได้ อย่างเช่น ผู้ที่ ได้มีศรัทธา เข้ามาปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนานี้ มีทั้งนักบวชมีทั้งคฤหัสถ์ นี่ปฏิบัติ ให้ เป็นไปตาม ข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ไว้จริงๆไม่ใช่ปฏิบัติเพียงแต่ ขอไปที หรือว่าปฏิบัติ ตามมีตามได้นึกได้ก็ทำไป นึกไม่ได้ก็ไม่ทำ อันนั้นไม่ได้หมายอย่างนั้น ตั้งอกตั้งใจทำจริงๆ นี่เมื่อคนมาทบทวน ดูชีวิตในปัจจุบันนี้ก็ส่อง ถึงชีวิตในอดีตที่ล่วงมาแล้ว ได้เหมือนกันแหละ เพราะว่า ชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะ มันก็เนื่องมาแต่อดีตชาติหนหลังนู่น ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งโผล่มาเกิด ในชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น หามิได้ มันถ่ายทอดกันมาไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพแล้ว ไอ้ผู้ที่มีบุญก็หมายความว่า ได้พยายามสะสมบุญกุศล มาแต่ชาติก่อนนั้น พอสมควรทีเดียว พอเกิดมาในชาตินี้แล้ว ก็จึงได้มีศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เพียรพยายามสั่งสมบุญกุศล ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษ ก็มีความกลัวไม่กล้าทำงดเว้น ได้ หมู่นี้นะ มันก็เป็นบุญญาลาภของ พุทธบริษัททั้งหลายแล้ว ก็ขอให้พากันรักษา บุญกุศลความดี อันนี้ไว้อย่าให้เสื่อม แล้วพยายาม สั่งสมเพิ่มเติมเรื่อยๆ อันบุญเก่านั่นน่ะ เมื่อมันให้ผลไป ถึงเวลามันหมด อายุบุญกุศลนั่นลงมันก็ค่อยหมดลง เหมือนอย่างตะเกียงและโคมไฟ อาศัยน้ำมันและไส้ จุดไฟเข้าก็ลุกโพลง คันเมื่อนานไปนานไปน้ำมันมันแห้งลงแห้งลง มันเหลือน้อยเต็มที แสงไฟมันก็หรี่ลงไป อย่างนั้นเนี่ย คนก็รู้ได้แล้วว่าน้ำมันมันใกล้จะหมดแล้ว เนี่ยก็เอาน้ำมันมาเติมใส่ อันนี้ฉันใด คนเราเมื่อรู้ว่า ชีวิตของตนนี่ มันเนื่องอยู่ด้วยบุญกุศล แท้ๆแล้วก็บุญกุศลที่ทำมานั้นก็มีขอบเขตจำกัด เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ประมาทอย่างว่ามานั้นนะ อ้าวพยายามสั่งสมบุญกุศลเข้าไป เมื่อสั่งสมบุญกุศล ให้เกิดมีขึ้นแล้วก็รักษาบุญกุศลนั้นอย่าให้เสื่อม ก็คือรักษาจิตนี้เองนั่นเนี่ย เมื่อตนได้ ให้ทานมา ก็ทำความยินดีในทานการกุศลนั้นเสมอเสมอมา อย่าเบื่อหน่ายในการให้ เมื่อตนได้รักษาศีลมา ตามเพศตามภูมิ ของตนอย่างไร ก็พยายามรักษาศีลนั้นให้บริสุทธิ์เรื่อยมา อย่าให้มันขาดอย่าให้ด่างให้พร้อย แล้วพยายามรักษาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้เคร่งครัดเข้าไปเรื่อยๆจนเป็นปรมัตถศีลน่น จนเป็นปรมัตถทาน เมื่อตนได้มีศรัทธาได้ ไหว้พระสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา มาโดยลำดับ ได้อย่างนี้ ได้ผลคือทำใจให้สงบได้ อย่างไรแล้วก็พยายามรักษา ใจที่ตั้งมั่น อยู่ในกุศลธรรม หรือว่าใจที่มันสงบจากนิวรณ์ทั้งห้าอันนั้น ต้องรักษาสมาธิอันนั้นไว้ อย่าให้มันเสื่อม อย่าให้นิวรณ์ทั้งห้านั้นมาครอบงำจิตใจได้อีก นี่เรา อย่างนี้แหละเรียกว่าพยายามสั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะนิวรณธรรมทั้งห้านั้นทุกคนก็รู้สำหรับผู้ภาวนา ถ้าไม่รู้อย่างนี้ก็แสดงว่าภาวนาไม่เป็นแหละ ความรักความชัง หมู่นี้นะมันเป็นข้าศึกแก่ความสงบใจอ่ะ ความง่วงเหงาหาวนอนหมู่นี้ ความที่ปล่อยจิตให้คิดฟุ้งซ่าน รำคาญไปทั่วพิภพอันหมู่นี้นะ ความสงสัยลังเลในเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องโลกนี้โลกหน้าอะไรเรื่องนรกสวรรค์นิพพานหมู่นี้ ล้วนแต่เป็น อุปสรรคต่อสมาธิภาวนาทั้งนั้นเนี่ย พอเมื่อเกิดความสงสัยขึ้นมาเนี่ยจิตใจก็ลังเลแล้ว เมื่อลังเลมันก็เลื่อนลอย สงบลงไม่ได้ เป็นงั้นเพราะนั้นต้องสำรวจอยู่เสมอนิวรณ์ทั้งห้าอันนี้ ต้องพิจารณา ถ้าว่านิวรณ์อย่างไรมันโผล่ขึ้นมาก็พยายามขจัดมันออกไป อย่าให้มันมีอยู่ในใจ นี่ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็สามารถรักษาสมาธิไว้ได้ ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน ก็สามารถรักษาไว้ได้ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้พากันรักษาสมาธิไว้ให้มันได้ เนี่ยมันจะได้เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ถ้าหากว่าสมาธิอ่อนแอปัญญาก็เกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นสมาธิเนี่ยสำคัญมากทีเดียวอะ ผู้ใดฝึกใจให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้ว ปัญญาไม่ต้องห่วงมันแล้ว นึกคิดอะไรมันก็ รู้ก็เห็นแจ่มแจ้งไป คล่องแคล่วไป เป็นอย่างนั้น เห็นทุกข์ ก็เห็นจริงๆแล้วเห็นจนเบื่อหน่ายในทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหา ก็เห็นจริงๆ จนเบื่อหน่ายในตัณหานั้น เห็นความดับทุกข์ก็เห็นว่า เมื่อเราดับตัณหามาได้เท่าไรทุกข์ก็ดับไปได้เท่านั้นจริงแน่นอนเลย เห็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็เห็นว่า ผู้ครองเรือนนี่ก็มองเห็นว่าทานศีลภาวนา นี่แหละเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้จริงๆถ้าเป็นนักบวช ก็มองเห็นว่าศีลสมาธิปัญญา หรือมรรคมีองค์8ประการนี่แหละ เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้จริงๆนี่จึงเรียกว่าเราปฏิบัติเพื่อความรู้จริง ในพระพุทธศาสนา ดังแสดงมา